ซึ่งทางด้านของนายรังสิมันต์โรม ได้รับยื่นหนังสือเรื่องของความไม่เป็นธรรมในองค์กรตำรวจจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล สืบเนื่องมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นได้มีคำสั่งลงวันที่ 17 เมษายน 2568 ในการแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง จากกรณีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล จากการทุจริตการสอบของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยก็ได้มีการอ้างในคำสั่งว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบัญชาการตำรวจสืบสวนและสอบสวนอาชญากรรมทางด้านของเทคโนโลยี ร้องทุกข์กล่าวโทษในคดีอาญา ทั้งที่ทราบดีแล้วว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นไม่ได้ถูกดำเนินคดีอาญา ถือได้ว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ขัดต่อกฎหมายและหลักของนิติธรรม ซึ่งมีการบิดเบือนข้อเท็จจริงดังกล่าวนี้ โดยก็ได้มีการกล่าวหา บอกว่ามีการร่วมกันนำเอาเอกสาร ซึ่งเป็นข้อสอบของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ออกไปจากการครอบครอง ซึ่งก็น่าจะเกิดความเสียหายแก่คณะนิติศาสตร์ ซึ่งก็น่าจะเกิดความเสียหายแก่คณะของนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงได้รับโทษตามกฎหมายและยังได้มีการเผยแพร่คำสั่งดังกล่าวนี้ ซึ่งทางด้านของคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงนั้นก็ได้มีการตรวจสอบและพบว่ามีความผิดปกติของคำสั่งดังกล่าวนี้ จึงมีหนังสือเพื่อแจ้งไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อแก้ไขสำหรับคำสั่งดังกล่าวนี้เพื่อให้ถูกต้อง โดยได้มีการตัดชื่อของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลออก และเปลี่ยนเป็นผู้ที่กระทำความผิดกับพวก ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าขั้นตอนของการแก้ไขในคำสั่งดังกล่าวนี้ ใช้เวลาประมาณ 29 วัน แทนที่จะเร่งรัดในการแก้ไขและแถลงข่าว เพื่อให้สาธารณชนได้รับทราบ ซึ่งตลอดระยะเวลาดังกล่าวนี้ก็ได้ทำให้ตนนั้นได้รับความเสียหาย เสื่อมเสียชื่อเสียง จึงขอให้คณะกรรมการตรวจสอบจากกรณีการออกคำสั่ง ซึ่งก็ไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายดังกล่าวนี้ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหา ทางด้านของนายรังสิมันต์โรมนั้นก็ได้กล่าวว่าสำหรับเรื่องดังกล่าวนี้ก็อยู่ในขอบเขตและอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของความยุติธรรมและความมั่นคง จึงต้องยอมรับว่าสังคมนั้นมีคำถามมากมาย เกี่ยวกับความเป็นธรรมในองค์กรของตำรวจเกิดขึ้น